โอเคทุกคนในวันนี้เราก็จะมาทำเมนูแซนด์วิชไข่ดาวแล้วก็แฮมนั่นเองทุกคน โอเคก่อนอื่นเราก็จะต้องเตรียมไข่ก่อนนะทุกคน เราก็จะทำการตอกไข่ใส่เข้าไปในถ้วยเลยนะทุกคน นี่ อันนี้ก็คือไข่ของเราเนาะ แล้วก็จะทำการตั้งกระทะนะทุกคน แล้วก็จุดเตาแก๊สด้วย นี่ แล้วก็ใช้เป็นไฟแรงไปก่อนนะทุกคน แล้วพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเนี่ย เราก็จะทำการเบาไฟลงเนาะ แล้วก็เอาไข่ใส่ลงไปเลยทุกคน นี่ ใส่ลงไปแบบนี้นะทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็เอาฝามาปิดทุกคน เพราะว่าถ้าเราเอาฝาปิดเนี่ย มันจะทำให้ไข่เนี่ยสุกได้เร็วยิ่งขึ้นทุกคน อันนี้คือเป็นเทคนิคของเราเลยนะ พอผ่านไป หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วก็ปิดแก๊สทุกคน แล้วก็เอาฝาหม้อออก นี่ไข่มันก็จะแบบว่าเป็นไข่แดงยางมะตูมแบบนี้ทุกคน แล้วก็ตรงขอบๆมันก็จะเกรียมๆกรอบๆด้วยทุกคน คือแบบว่าเราชอบไข่ดาวแบบนี้มาก คือมันอร่อยมากจริงๆทุกคน แล้วเราก็จะทำการเอาตะหลิวมาตักไข่ดาวของเราไปโปะบนขนมปังนั่นเองทุกคน โอเค ก่อนอื่นเราก็รีดน้ำมันออกเล็กน้อยนะทุกคน แบบนี้เลย แล้วก็เอาไข่ดาวไปโปะลงบนขนมปังเลยทุกคน นี่โปะลงแบบนี้เลยนะ คือมันน่ากินมากเลยทุกคน โอเค หลังจากนั้นเราก็จะเหยาะซอสลงไปทุกคน จะเป็นซอสภูเขาทองหรือว่าแม็กกี้ก็ได้ทุกคน เราก็เหยาะให้ทั่วเลยเนาะ แบบนี้ทุกคน เพื่อเพิ่มรสชาตินั่นเอง แล้วเราก็ได้เตรียมเป็นโบโลน่าด้วยทุกคน หรือว่าจะเป็นแฮมก็ได้เนาะ เราก็จะมาโปะลงบนไข่ดาวนั่นเองทุกคน ซึ่งเราก็ใช้ทั้งหมดสองแผ่นนะ คือแบบว่าปริมาณกำลังดี นี่เราก็โปะแบบนี้เลยทุกคน นี่ใช้ทั้งหมดสองแผ่นนะ หรือว่าจะใช้แค่แผ่นเดียวก็ได้ทุกคน อันนี้แล้วแต่ แล้วก็โปะขนมปังอีกแผ่นหนึ่งลงแบบนี้เลยทุกคน แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับเมนูแซนด์วิชไข่ดาวแล้วก็แฮมนั่นเองทุกคน ทีนี้ขนมปังมันเหลือแผ่นหนึ่งใช่ไหม เราจะทำเป็นเมนูของหวานทุกคน เราจะทำการเอาโอวัลตินภูเขาไฟมาโปะลงบนขนมปังเลยทุกคน โอเคเนาะ นี่แล้วก็แกะออกทุกคน แล้วก็เอาโอวัลตินแบบภูเขาไฟ นี่ทุกคนตักออกมาแล้วก็เอามาใส่ลงบนขนมปัง แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วทุกคน เกลี่ยให้ทั่วแผ่นเลย ประมาณนี้ โห น่ากินมากทุกคน โอเค นี่เลยทุกคน หลังจากนั้นก็ให้เราพับครึ่งเลยทุกคน พับครึ่งแบบนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคนสำหรับเมนูของหวานนั่นเอง โอเคทุกคนก็จบลงไปแล้วเนาะกับการทำอาหารของเราในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากให้เราทำเมนูอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยทุกคน โอเค คลิปนี้ขอลาไปก่อนเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยทุกคน บ๊ายบาย